สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับตัวเองที่ไปฉีดวัคซีนแอสตร้าเซเนกานะคะ ซึ่งเป็นวัคซีนผลิตที่เมือง ฐานที่ตั้งเขาอยู่ที่เมืองเคมบริดจ์นะคะ ประเทศอังกฤษนะคะ เป็นวัคซีนที่เขายอมรับกันทั่วโลกประมาณ 168 ประเทศนะคะ ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็องค์การอนามัยโลก การันตีนะคะ ว่าวัคซีนของเขาเนี่ย ได้ผลจริงๆนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ที่ฉีดได้นะคะ แล้วก็ เวลาไปฉีดเนี่ยเตรียมตัวยังไงล่ะคะ ก็คือ 1 จะต้องไม่เป็นไข้ไปนะคะ แล้วก็อุณหภูมิไม่เกิน 37.5 องศานะคะ แล้วก็ คนที่เป็นโรค อย่างเป็นโรคหัวใจ เป็นโรคเบาหวาน เป็นโรค อะไรต่างๆที่ตัวเองเป็นอยู่นะ ต้องคือโรคต้อง สงบแล้วนะคะ ถึงจะไปฉีดได้นะคะ ก็ ฉีดแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเข็มแรกนะคะ ที่ ประเมินกันของในประเทศไทยนะ เข็มแรกเนี่ย ภูมิคุ้มกันอยู่ที่ประมาณ 96.7% นะ เข็มแรกนะคะ ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเรา มี วัคซีนแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยโอกาสที่จะเป็นโควิดแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยก็จะมีน้อยนะคะ อาจจะเป็นแต่ว่าก็คือไม่เสียชีวิตนะคะ อันนี้ไปฉีดเนี่ยเป็นเข็มแรกนะคะ เป็นเข็มแรกของแอสตร้าเซเนกาไปฉีดที่โรงพยาบาลเกาะสมุยนะคะ ก็ก่อนไปฉีดนะคะ ก็เตรียมตัวยังไงเหรอคะ ก็ทานอาหารเช้าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทานน้ำ ก็คือเราไปแบบ อิ่มไปอะนะคะ แล้วก็ เวลาฉีดนะมันจะได้ไม่มีผลกระทบกับตัวเรามากนะคะ เพราะว่าถ้าเราดื่มน้ำไป เนี่ยน้ำมันก็จะเข้าไปในเส้นเลือดนะคะ ทำให้เราเนี่ย เกิดผลกระทบหรือเอฟเฟกต์กลับมาจะน้อยนะคะ นี่ไปฉีดมาเมื่อวันที่ 12 นะคะ ตอนนี้วันนี้เป็นวันที่ 13 แล้ว ก็หลังจากฉีด ก่อนที่เราไปฉีดนะคะ ก็คือ ไปเข้าคิวอยู่ เพื่อไปรอบัตรคิวนะคะ ก็ใช้เวลานานมากเลยค่ะที่โรงพยาบาลเกาะสมุย เพราะว่าคนเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็พอเราได้บัตรคิวแล้วก็ไม่นานค่ะ ก็ขึ้นไปฉีด เขาก็เรียกขึ้นไปฉีด ครั้งประมาณสัก 20 คนนะคะ ก็เข้าตามคิวเข้าไปนะคะ เขาจะเรียกเป็นคิวเข้าไปในห้อง เวลาฉีดเสร็จใช่ไหมคะ หมอก็จะให้ดูอาการประมาณ 20 นาทีนะคะ ว่าเรามีอาการแพ้อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะให้ใบนัด สีเหลืองๆนะคะ กลับมาเพื่อจะไปฉีดเข็มที่2นะคะ อันนี้เข็มที่2เนี่ยจะฉีดวันที่3ตุลานะคะ ก็ ยังอีกหลายเดือนนะคะ แล้วหลังจากฉีดใช่ไหมกลับบ้านมาก็วันที่12พอฉีดเสร็จก็กลับบ้านที่สุราษฎร์เลยค่ะ ไม่ได้นอนที่เกาะสมุยนะคะ ก็กลับมาก็พอกลับมาปั๊บเนี่ย ก็ทานพารา1เม็ดนะคะ ก่อนนอนก็ทานพารา ทานข้าวเสร็จก็ทานพารา1เม็ด ก็ไม่มีอาการอะไรพอพาราหมดฤทธิ์นะคะ ก็ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าเนี่ย โอ้รู้สึกเมื่อยปวดเมื่อยเหมือนกับคนจะเป็นไข้หวัดอย่างนั้นนะคะ แต่ตัวไม่ร้อนนะคะ คือแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย ก็ทานยาพาราอีก1เม็ดค่ะ แล้วก็นอนหลับสบาย แล้ววันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะ ก็ตอนนี้เริ่ม เขาบอกว่าเวลาไปฉีดเนี่ย อย่าทำงานหนัก ห้ามทำงานหนักนะคะ ก็คือทำงานแบบเบาๆเนี่ยค่ะ ก็คืออย่าไปยกอะไรหนัก เพราะว่ามันจะมีโอกาส ทางคุณหมอบอกมีโอกาสกลับไปได้อีก แล้วอาจจะไม่ได้กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ทำงานหนักค่ะ ก็วันนี้เริ่มซักผ้าอย่างเงี้ย ซักผ้าก็ไม่ได้มากนะคะ ก็ตากผ้าอย่างเงี้ย ก็เราไม่ได้ทำงานหนัก แล้วก็ วันนี้อาการทั่วๆไปอะค่ะ ก็แขนก็ เจ็บนิดๆค่ะ แต่ว่าไม่มากแล้วค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ ก็ไม่เจ็บนะ แล้วก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ก็ถือว่าโอเค <laughs> แต่ถามว่าก็บอกว่าบางคนในฉีดนะคะ ประมาณ 60% นะ ก็อาจจะเป็นอ่อนเพลีย เจ็บ 60% นะคะ อ่อนเพลีย แล้วก็เจ็บตรงแผลอย่างเงี้ย คนทั่วไปที่จะเป็นกัน และ 40% เนี่ยก็จะปวดกล้ามเนื้อ อันนี้ของเรานี่คือ 40% ปวดกล้ามเนื้อ ขั้นเนื้อ ขั้นตัวนะ นี่คือของเราเองเลย 40% ประมาณอยู่ในกลุ่มนี้ค่ะ แล้วก็ 30% เขาบอกว่าเป็นไข้ แล้วก็หนาวสั่น นะคะ อันนี้คือคนที่แพ้มากนะ อาจจะเป็นคนอายุที่ว่าต่ำกว่าสัก 30 ลงมาเนี่ยอาจจะมีอาการแบบนี้ เพราะว่าลูกชายไปฉีดมา อายุ 30 ก็ไปฉีดมาเนี่ย เป็นไข้ 3 วัน ไข้ตัวร้อน ร้อนมากเลย แล้วก็ สั่นหนาว เขาบอกข้างในหนาว หนาวมากอย่างเงี้ยค่ะ หนาว หนาวมากเลย เป็นอยู่ประมาณ 3 วัน นะคะ อันนี้ คืออาการประมาณเขาเรียกว่า 30% ที่เป็น แล้วก็ 20% รู้สึกคลื่นไส้นะคะ ก็ 20% ก็อาจจะ บางคนนะคะ แต่สำหรับตัวเองนี่มันอยู่ใน 40% คือครั่นเนื้อครั่นตัวแบบว่าเหมือนจะเป็นไข้นะ แต่มันไม่เป็นไข้นะคะ ก็วันนี้ก็มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย ถ้าไปฉีดเข็มที่2มานะ เดี๋ยวจะมา บอกกันอีกว่าอาการมันข้างเคียงเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าโดยทั่วๆไปเข็มแรกเนี่ยก็ ก็โอเคนะคะไม่มีอาการแพ้มาก เขาบอกว่าเข็มแรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือมีภูมิ หลังจากฉีดไปแล้วประมาณ1เดือนนะคะ จะมีภูมิคุ้มกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 96.7% เยอะมากนะคะ แทบจะไวรัสแทบจะไม่กล้าเข้ามาใกล้เลย เพราะว่าเข้ามาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แล้วก็โอกาสที่จะเสี่ยงในการตายอะไรเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ก็ ชวนเพื่อนๆนะคะที่ยังไม่ได้ไปฉีดนะคะก็ไปฉีดกันนะคะ จะได้ปลอดภัย ปลอดภัยตัวเองด้วย ปลอดภัยในครอบครัวด้วย แล้วก็คนรอบข้างจะได้ไม่ไปติดกับเขาอะนะคะ ก็วันนี้มาแบ่งปันกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อย มาบอกกันอีกทีวันไหนที่ไปฉีดเข็ม2ว่าอาการข้างเคียงมันเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย